สวัสดีครับวันนี้มาดูดอก ดอกเล็กนะครับทุเรียนดอกเล็ก สวนใครเป็นเป็นแบบนี้มั่งครับทุเรียนดอกเล็ก ดอกเล็ก แหลมแล้วก็บานแล้ว แต่ความเข้าใจนะครับว่ามันเป็นรุ่นมะเขือพวงเล็กอยู่แต่จริงไม่ใช่นะครับ
จริงๆมันพร้อมจะบานแล้ว
พร้อมที่จะบานแล้ว นี่ฮะ ของอาเนี่ย
แล้วต้องฉีดช่วงไหนอ่ะนี่
ฮะ
พวกออกซินพวก นี่ช่วยผสมเกสรนี่
ตอนอาฉีดอาบาน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
บาน บานเยอะแล้วใช่แล้วก็ฉีดผ่าดอกเลย โบรอนโบรอนเดี่ยวก็ฉีด น่าจะฉีด ฉีดตอนดอกหอม แต่ว่ารูปทรงมันดูยาก ดูยากก็ดูองค์รวมแล้วกันเนี่ย พวก
แคลเซียมโบรอนบวกโบรอนเดียว
ตัว ตัวที่ติดไม่ติดดีๆก็คือในการช่วยผสมด้วย
อย่างน้อยมันช่วยผสม
เออ ช่วยผสมเกสรนะหมายถึงว่าปัดใส่ ใส่ถุงพลาสติกอาอาคิดว่าการใส่ถุงพลาสติกแล้ว คลุมอ่ะ คลุมไม้กวาดแล้วพอเราปัดมันเจอน้ำ พอมันเจอน้ำไอ้เกสรมันติดเยอะๆมันจะไปช่วยติด ส่วนหนึ่งก็ช่วยปัดปัดผสมเทียมด้วย
งั้นใช้ฟองน้ำมันดีนะ ฟองน้ำล้างรถอ่ะใหญ่ๆน่ะ
ฟองน้ำมันจะหยาบไหมล่ะ
มันไม่หยาบมามันนุ่มสิ
อ่ะลองดูได้
อย่างน้อยมันมันดูดน้ำนะ
ลองเฮ้ยดูดน้ำใช่ นี่ดอกเล็ก ดอกมันไม่ใหญ่ แต่ว่าถ้าได้น้ำดีๆอันนี้ก็ดอกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนอันนี้มาก่อนนะ
เออนี่เป็นรุ่นพี่
พี่
แต่ก็ทรง เนี่ยอันนี้ก็
น้ำดีดีสุดแล้วนี่ตั้งแต่ทำมานี่ผ่านสามสิบนาที
เออนี่น้ำน้ำดีที่สุดแล้วเมื่อก่อนวงน้ำแคบ
อ่า เมื่อก่อนน้ำแคบ
อืม
น้ำแคบน้ำน้อย แต่ ดอกจะใหญ่กว่านี้
แต่ว่า ถ้าดูแล้วดอกที่มันอยู่ใน ก็ได้นะเนี่ยหมายถึงว่าได้ ได้ลูกได้ผลผลิตนะนะ แต่ถ้าถ้าเพิ่มน้ำไม่ได้ช่วงนี้บอกบางมาก
ต้นนี้ผมให้หัวเดียวแล้วก็ให้ห้านาทีสี่นาที
ขนาดหา
อืม
บางต้น
หน้าที่ดอกยังเงียนยุงสิเลย
บางต้นเนี่ย
เงี้ย เออแข็งแข็งมากเลย ดอกหอมดอกขาวเนี่ยแข็งไม่ได้
แต่ว่าเพี้ยไฟเยอะจังเลย
เยอะ
เพียแป้ง
ไฟ
เออคอยก็เยอะ
เพียไฟ
อืม
ดอกบานแล้วเนาะ
อยู่ในดอกนี่
ฉีดผ่าดอกเลยอิมิดาน้ำนะ
อยู่ในดอก
ถ้าเป็นแป้งอ่ะมันจะมาเคลือบ
มียาน้ำก็ต้องสูตรเย็นนะ
เออนั่นแหละ หามาฉีดเอา ไป นะครับมาดูวันนี้ วันนี้มาฉีดโดรนแล้วก็มาดูพัฒนาการของดอกนะครับ ก็สังเกตได้ว่าดอก ยังมีขนาดเล็ก แล้วบานนะครับ ก็ความเข้าใจ คิดว่าดอกมันมันเป็นมะเขือพวงกลางนะครับ
เนี่ย
ก็เลยการให้น้ำก็เลยผิดพลาด ผิดพลาดนะครับ
อันนี้
แต่ว่าต้องมาดูว่า นี่ฮะบางเนี่ยใหญ่แค่นี้เลยครับนี่ นี่ใหญ่แค่นี้นะครับนี่หอมแล้วนะครับ นะดมดู หอมจริงๆนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นพี่หน่อยหนึ่งตรงนี้ นี่ครับรุ่นนี้อ่ะ ครับ ก็สวนใครเป็นอย่างนี้ก็เพราะสารนะครับสารเยอะแล้วก็ วงน้ำเมื่อก่อนวงแคบทีนี้ปรับวงมาเป็นวงกว้างก็การพัฒนาดีขึ้นนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวน
เนี่ยต้นนี้ก็
สวนเจออยกับสวนเฮียเอ็กนะครับสวนเจออยกับสวนเฮียเอ็กนะครับสวนนี้ ติดตามได้นะครับเดี๋ยว
เฮียเล็กเป็นเฮียครับ
นะครับติดตามได้ไอ้ น้องออยว่างยังไงอ้าวมาสัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงครับดอก
เฮียเล็กเป็นเฮียครับ
ดอกดอกเล็กใช่ไหม ดอกเล็ก นะครับเรียกในเริ่มเริ่มจะจะ
นั่น ดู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 ต้นนี้
ครับ
ถ้ามองด้วยตาก็จะรู้สึกว่านี่คือดอก มะเขือพวงกลางใช่ไหม
เออใช่
พวงกลางแต่ถ้าเราดูเข้าไปอีก ตูดแหลมใกล้จะบานแล้ว
อ่า
ทรงมันแหลมไง
ทรงแหลม
เออ ถ้าดู
เสียเอกบอกว่ามันเป็นมะเขือพวงกลางเสียเอกก็เต็ดจัดน้ำเต็มที่เลยครับ
ถ้าดูดู จัดน้ำเต็มที่ร่วงครับ
<laughs> ล่วงครับเอาเอาไป bye bye แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ
เห็น